ครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอเริ่มด้วยคาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการนะครับ ตัวนกแอร์นะครับก็คาดว่าจะขาดทุน คาดว่าจะขาดทุนนะครับ ไม่ต่างกับตัวไทยการบินไทยแล้วก็ เอ เอ วี นะครับ โดยคาดว่าในไตรมาสสองนี้จะพลิกขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะจากปีก่อนที่กำไรที่ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ แม้ตัวเลขผู้โดยสารเนี่ยจะพบว่าเติบโตขึ้นดีนะฮะจาก หนึ่งจุดสี่ ล้านคนมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านคนนะครับ แต่เนื่องจากเขาได้มีการเพิ่ม เครื่องบินขึ้นนะครับ ก็เลยส่งผลให้ตัว capacity เนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่านะฮะจำนวนผู้โดยสารที่โตขึ้น ก็เลยส่งผลให้ตัว cabin factor เนี่ยปรับตัวลงจากปีที่แล้วที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้รายได้ต่อตั๋วของนกแอร์เนี่ยยังคงปรับตัวลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็รายได้เสริมเนี่ยก็ยังจะทรงตัวนะครับ Q on Q ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนนะครับ ก็เลยคาดว่าตัวรายได้เนี่ยจะเติบโตอยู่ที่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ แต่ต้นทุนเนี่ยคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือเอ่อ capacity ที่เพิ่มขึ้นเร็วกว่านะครับ ตัวผู้โดยสารนะครับ ก็เลยเป็นตัวฉุดทำให้ขาดทุนนะครับ แล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ยถ้ารวมไตรมาสหนึ่งไปแล้วเนี่ยผลประกอบการเนี่ยก็จะขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นคาดว่าในครึ่งปีแรกนกแอร์จะไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยก็เหมือนกับสายการบินอื่นก็คือผ่านไปแล้วในช่วงของไตรมาสสองนะครับ โดยจะฟื้นตัวขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับ หลังสถานการณ์อื่นๆในคลี่คลายลง โดยในเดือนกรกฎาคมเองเนี่ยพบว่าตัว Cabin Factor เนี่ยขึ้นมายืนได้สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายได้ต่อตั๋วเนี่ยถ้าหากดูเทียบปีก่อนเนี่ยยังมองว่าจะลดลงนะครับ แต่จะไม่แย่ไปกว่าในไตรมาสสองนะครับ แล้วก็ไปคาดหวังดีสุดก็คือในช่วงของไตรมาสสี่ซึ่งเป็น High Season นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากในไตรมาสสี่เนี่ยเขาจะมีการเปิดนกสกู๊ปนะครับ ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำระยะไกลนะครับ ซึ่งถ้าหากเปิดมาเนี่ยก็อาจจะมีการขาดทุนในตัวของนกสกู๊ปเข้ามานะครับ แต่ก็มีแผนอาจจะเป็นไปได้นะครับ ว่านกสกู๊ปเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนเปิดไปเป็นต้นปีหน้าก็คงต้องติดตามดูนะครับ เพราะถ้าเลื่อนไปเนี่ยก็จะทำให้ในไตรมาสสี่ผล ลบจากตัวนกสกู๊ปก็จะลดลงมากกว่าที่ ลดลงน้อยกว่าที่เราคาดการเอาไว้นะครับ โดยเรายังคงมองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้มีการปรับลดนะครับกำไรในปี ห้าเจ็ดลงนะฮะเนื่องจากการขาดทุนในไตรมาสสองนะครับ ก็ทำให้เราปรับลงจากกำไรเดิมมองไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านลงมาเหลือ สี่ร้อยสิบหก ล้าน ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการรวมขาดทุนจากนกสกรูปเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนที่กังวลก็คงจะเป็นแบบเดียวไม่ต่างกับ เอ วี ก็คือการย้ายไทยสมายมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็จะทำให้การแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะขึ้น ประกอบกับการบินไทยเองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งในนกแอร์เอง แล้วก็ในตัวไทยสมายด้วยนะครับ การปรับเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยก็อาจจะต้องดูทั้งสองบริษัทนะครับ ว่าจะบินกันยังไงเพื่อไม่ให้ทับกันก็อาจจะมีผลต่อเส้นทางบินของตัวนกแอร์ได้นะครับ ส่วนในปีหน้าเรามองว่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับในเรื่องของตัวกำไรนะครับ เนื่องจากส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ capacity ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ demand ในการเดินทางที่กลับมานะครับ เรามองราคาพื้นฐานในปี ห้าแปดเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดหกศูนย์ บาทนะครับ ก็ปรับเพิ่มคำแนะนำจากเดิมถือมาเป็นทยอยซื้อนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของ ประกาศผลประกอบการนะครับ แมคโครนะครับกำไรออกมาในไตรมาสสองเนี่ยเป็นไปตามคาดนะครับกำไรออกมาอยู่ที่พันกับห้าสิบสองล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับสาเหตุก็มาจากสาขาใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่หากดู Q on Q เนี่ยจะลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจาก Gross Profit Margin เนี่ยอ่อนตัวลงนะครับ โดยถ้าหากมาดูนะครับ ในเรื่องของ Same Store Sale เนี่ยก็ยังคงเห็นการปรับตัวลงเมื่อเทียบ Q on Q อยู่นะครับ สำหรับกำไรในงวด หก เดือนเนี่ยเติบโตอยู่ที่สักประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเรามองในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การใช้จ่ายช่วงปลายปีสำหรับการเปิดสาขาใหม่ในครึ่งปีหลังคาดว่าจะเห็นอีกสองแห่งนะครับแล้วก็ตัวเขาแมคโครเองเนี่ยก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีแรกนะครับออกมาที่ สามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับโดยทั้งปีเนี่ยเรามองว่าจะอยู่ที่ แปดสิบหก สตางค์นะครับ ทางฝ่ายได้ขยับราคาพื้นฐานมาเป็นปี ห้าแปด นะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองห้า บาทนะครับก็มีการปรับคำแนะนำลงสำหรับตัวนี้นะฮะจะถือถือเป็นทยอยขายนะครับแล้วก็ตัว ไอ วี แอล นะครับประกาศงบไตรมาสสองออกมานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับโตขึ้นกว่า สี่ เท่านะครับเมื่อเทียบกับในไตรมาสหนึ่งที่ประกาศมานะครับกำไรที่ปรับตัวดีขึ้น โดดเด่นเนี่ยก็มาจากหนึ่งนะฮะเรื่องของการผลิตที่สูงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ช่วยลดผลกระทบจาก spread ของตัวธุรกิจเส้นใยแล้วก็ตัว feedstock ที่ต่ำลงนะครับสองก็คือในเรื่องไม่มีผลขาดทุนจากสต็อกมากเหมือนอย่างในไตรมาสหนึ่งที่มีบันทึกเข้ามาถึง หนึ่งพันแปดสิบสี่ ล้านนะครับซึ่งในไตรมาสนี้มีเข้ามาแค่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ สำหรับในไตรมาสสองที่ออกมาดีกว่าที่คาดไว้เนี่ยเนื่องจากส่วนหนึ่งมีในเรื่องของการบันทึกรายการพิเศษออกมาเข้ามานะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมาจากกำไรจากการต่อรองการซื้อกิจการของตัว พี เอช พี กับตัว เติร์กเพชร นะครับ แล้วก็ยังได้เงินชดเชย ด้อยค่าในการเข้าซื้อกิจการอีกสองแห่งเข้ามา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ สำหรับแนวโน้มในช่วงที่เหลือของปีนะครับยังมีส่วนที่น่าจะกังวลนะครับก็คือในเรื่องของแนวโน้ม spread ของตัว พี ที เอ แล้วก็ตัวเพชรนะครับเนื่องจากจะมีอุปทานใหม่ๆนะครับที่เข้าสู่อุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะในครึ่งปีหลังนะครับที่จะมีอุปทานเข้ามานะครับเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับตัว ไอ วี แอล ก็ยังมีส่วนที่ช่วยเสริมธุรกิจนะครับก็คือในแง่ของ volume ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของการรับรู้เข้ามาเต็มไตรมาสของโรงงาน พี เอช พี กับเติร์กเพชรนะครับแล้วก็สองโรงงานเพชรที่โปแลนด์เนี่ยได้มีการขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สามเริ่มดำเนินงานของโรง C เอ่อ ซี พี สี่ นะครับเอ่อซึ่งผู้บริหารเนี่ยก็ตั้งเป้าการผลิตในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับเอ่อเรามองราคาพื้นฐานของตัว ไอ วี แอล เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะครับเอ่อก็ยังคงคำแนะนำซื้อในตัวของ ไอ วี แอล นะครับ
ซี พี ออล นะครับกำไรสุทธิไตรมาสสองนะครับปรับลดลง เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q เป็นไปตามที่ทางฝ่ายคาดนะครับ โดยยอดขาย year on year นะครับเติบโตสูงนะครับ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการรวมงบแมคโครนะครับซึ่งส่งผลให้ Gross Profit Margin ลดลงนะครับ อัตรา เอส จี แอนด์ เอ สูงขึ้นนะครับรวมถึงมีภาระดอกเบี้ยจ่ายเข้ามานะครับ ในแง่ Q on Q ยอดขายโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ Gross Profit Margin ขยับสูงขึ้นนะครับมาที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ภาระดอกเบี้ยพุ่งขึ้น ในช่วงไตรมาสสองมีการเปิดสาขาใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งนะครับ Same Store Sales Growth ของไตรมาสสองเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งนำมาฟื้นตัวจากที่ติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่ง คาดเห็น Same Store Sales Growth ในไตรมาสสามและไตรมาสสี่เป็นบวกนะครับตามสภาพเศรษฐกิจและการบริโภค บริษัทได้ออกสแตมป์แคมเปญนะครับโดยธีมในปีนี้เกี่ยวกับ เอ อี ซี นะครับระยะเวลาโปรโมชั่นระหว่าง ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับซึ่งทางฝ่ายคาดจะสามารถกระตุ้นยอดขายได้ดี นอกจากนี้การออกหุ้นกู้วงเงิน สี่หมื่น ล้านนะครับอายุ สาม สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปี และ สิบ ปีนะครับค่าจองซื้อระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาเป็นไปตามแผนนะครับ กำไรครึ่งปีแรกนะครับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านลดลง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเทียบเท่า สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีนะครับที่คาดไว้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับโดยคงประมาณการไว้นะครับรวมถึงราคาพื้นฐานที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับ ซี พี ออล พี ที ที จี ซี นะครับผลการดำเนินงานไตรมาสสองลดลง สามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับแต่ดีขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ อยู่ที่ หกพันแปดสิบห้า ล้านนะครับกำไรออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ โดยเนื่องมาจากนะครับผลตอบแทนของธุรกิจโอเลฟินไม่สูงอย่างที่คาดนะครับ แล้วก็บันทึกค่าเผื่อสำหรับการปรับโครงสร้างธุรกิจ เวนโคเล็กซ์นะครับรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับ ด้านแนวโน้มในไตรมาสสามนะครับแม้ว่าแนวโน้มธุรกิจโรงกลั่นจะไม่สดใสนักนะครับจากสเปรดผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ช่วงต้นไตรมาสถึงปัจจุบันอ่อนตัวลงนะครับแต่ทว่าเชื่อว่าผลการดำเนินงานจะได้ส่วน ชดเชยจากสเปรดในกลุ่มปิโตรเคมี โดยสายโอเลฟินยังอยู่ในระดับสูงนะครับและสายอะโรเมติกขยับตัวดีขึ้น นอกจากนี้ไม่ได้มีการตั้งด้อยค่าสินทรัพย์ที่สูงอย่างในไตรมาสที่ผ่านมานะครับจึงยังคงแนะนำทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาท ปตท.สผ.นะครับหลังจากครึ่งปีแรกนะครับรายงานกำไร สามหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับแนวโน้มในครึ่งปีหลังนะครับแม้จะเผชิญความไม่แน่นอนต่อการปรับตัวของราคาน้ำมันดิบ แต่คาดเห็นการเติบโตของปริมาณผลิตนะครับซึ่งผู้บริหารคาดการผลิตในช่วงไตรมาสสองไว้ที่ราว สามแสนสามหมื่น บาร์เรลนะครับเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน เทียบกับ สามแสนเจ็ดพันสองร้อยสิบสาม บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะครับในช่วงครึ่งปีแรก การผลิตในครึ่งปีหลังนะครับปรับตัวสูงขึ้นนะครับมาจากการรับรู้แหล่งที่ซื้อมาจาก เฮสคอป นะครับ ไม่มีการหยุดซ่อมบำรุงของแหล่งบงกชนะครับอย่างในไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับ แหล่งซอติก้านะครับสามารถเริ่มส่งก๊าซกลับมาประเทศไทยได้แล้วนะครับเมื่อ ห้า สิงหาคมนะครับซึ่งคาดจะผลิตเพิ่มขึ้นมาที่ สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน จากเดิมตั้งแต่เดือนมีนานะครับผลิตเพื่อใช้ในพม่าเท่านั้นนะครับที่ หกสิบ ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับสำหรับสผ.
ในตัวของชอการช่างนะครับ ก็ดูดีครับแต่ว่าหุ้นมาไกลมากเหมือนกันนะครับคิดว่าเรื่องการฟ้องร้องเขื่อนไซยบุรีเนี่ย ยังไม่มีผลลบนะครับบริษัทบอกมั่นใจว่าไม่มีผลลบนะครับ แล้วก็เชื่อว่าการฟ้องร้องเนี่ยมุ่งไปที่ อี แก ที นะครับไม่ใช่ตัวเขาเองนะครับเพราะฉะนั้น อี แก ที เนี่ยจะต้องไปทำเอกสาร อี ไอ เอ ให้เรียบร้อยนะครับกว่าจะมายื่นศาลนี่อีกหกเดือนกับสิบสองเดือนก็คิดว่าไม่ใช่ปัจจัยลบช่วงนี้ที่เขาจะมา มีความกังวลนะครับก็ต้องเป็นปัจจัยลบไกลๆนิดหนึ่ง คิว สอง นะครับอาจจะอ่อนจาก คิว หนึ่ง เล็กน้อยนะครับ คิว หนึ่ง นี่มา มีสามร้อยหกสิบห้าล้าน คิว สอง เราคิดว่าใกล้ๆสองร้อยล้าน เอ่อเพราะว่า คิว นี้เนี่ยมีปันผลเนี่ย เอ่อจากบริษัทร่วมเพียงแค่หนึ่งบริษัทนะครับในขณะที่ คิว หนึ่ง เนี่ยมีปันผลค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนอื่นๆก็ ส่วนแบ่งบริษัทร่วมนะครับก็จะมีการขาดทุนลดลงนะครับการรับรู้ส่วนแบ่งบริษัทร่วมจาก บี เอ็ม ซี แอล หรือว่าไซยบุรีโฮลดิ้งก็จะขาดทุนลดลงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย คิว สาม จะมีเกณฑ์นะครับจากการขาย บี เอ็ม ซี แอล ซึ่งเมื่อขายไปเร็วๆเนี่ยครับ ทำให้ จะมีกำไรกลับมาเกินประมาณแปดร้อยล้านนะครับในส่วนของกำไรทั้งปีเขาก็ยังคงเป้าประมาณ สามหมื่น ล้านขึ้นไปนะครับ คิดว่าการประมูลภาครัฐจะมีมากขึ้นจะหนุนผลกำไรอีกสองปีข้างหน้า ก็ความกังวลเรื่องปัจจัยไซยบุรีลดลงนะครับแนวโน้มธุรกิจยังดีเพราะฉะนั้นถ้าเรารวมไซยบุรีเข้ามาใน valuation เราจะได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยคิดว่ารับรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับแนะนำถือราคาพื้นฐาน ยี่สิบสี่บาท สี่สิบ สตางค์
ตัว Jasmine นะคะ เมื่อวานก็ลงแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีข่าวของเรื่อง ที ที แอนด์ ที นะคะ ยื่นฟ้อง Acumen ซึ่ง Acumen เนี่ยเป็นบริษัทลูกของตัว Jasmine นะคะ ในประเด็นที่ตัว ที ที แอนด์ ที ยื่นฟ้องเนี่ยก็มีสอง สองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือ ที ที แอนด์ ที ยื่นฟ้อง Acumen ให้ปฏิบัติตามข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู ให้ขายหุ้นเพิ่มทุนของตัว Triple T Broadband แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านหุ้นเนี่ยให้กับผู้ถือหุ้นของ ที ที แอนด์ ที นะคะ อีกอันนึงก็คือ ที ที แอนด์ ที ยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว ห้ามในการจำหน่าย หรือโอนหรือจำนำในหุ้นของ Acumen ที่ถืออยู่ใน Triple T Broadband อีก แปดร้อยสาม จำนวนเดียวกันนะคะ ห้ามไม่ให้จำหน่ายทรัพย์สินของ Triple T Broadband ด้วยนะคะ ถ้าถ้ามาดูตามข่าวในในประเด็นที่ทำ เอ็ม โอ ยู กันนะคะ ก็ต้องเท้าความไปในปี สองห้าสี่เก้า นะคะ ตอนนู้น มี เอ็ม โอ ยู ตกลงกันระหว่างตัว ที ที แอนด์ ที กับ Acumen ว่า ทั้งในการเพิ่มทุนของ Triple T Broadband หรือที่เรารู้จักในกันในนามของ สาม บี บี นะคะ ที่ให้ ที่ทำธุรกิจ Wi-Fi แล้วก็ธุรกิจ บอร์ดบอร์ดแบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการถือหุ้นที่ ที ที แอนด์ ที เคยถืออยู่ แต่เนื่องจาก ที ที แอนด์ ที มีปัญหาเรื่องการเงินตอนที่มีอยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ทางตัว ทางตัว Acumen เลยเข้าไปถือหุ้นแทนนะคะ ซึ่งการเข้าไปถือหุ้นตรงนี้ก็เลยทำให้สัดส่วนการถือหุ้น ที ที แอนด์ ที ในใน Triple T Broadband เนี่ยลดลงไป เขาก็เลยมีการฟ้อง ทางตัว ที ที แอนด์ ที เนี่ย ซึ่งตอนนี้มีการปรับโครงสร้างหนี้เรียบร้อยแล้ว มีผู้ถือหุ้นใหม่เข้าไปเรียบร้อยก็เลยทำการฟ้องเรื่องนี้กลับมา ถ้าเรามองในเรื่องของข่าวการฟ้องทุกบริษัทที่มีเรื่องคดีความที่มีการฟ้องร้องเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วนะคะ ก็เป็นการเป็นเรื่อง overhang เข้ามาในตัว แจ๊ส เราก็มองในเป็นเป็นความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดยังศาลอันนี้คือเป็นการยื่นคำร้องต่อศาลนะคะศาลยังไม่ได้รับคำร้อง ไม่ได้รับคำฟ้องอันนี้ ถ้าเกิดมีการรับคำฟ้องขึ้นมา ก็ต้องมีการสืบสืบพยาน ซึ่งก็มองว่าเป็นขบวนการที่ใช้เวลานาน แต่ถ้าเกิดรับคำร้องขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็น overhang อย่างหนึ่งก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูใน worst case ว่าในกรณีที่ว่าถ้าเกิดคดีสิ้นสุด แล้วก็มีการ ศาลบังคับให้ต้องมีการโอนโอนโอนหุ้นคืนให้จริงนะคะ หรือมีการขายหุ้นคืนให้กับตัว ผู้ถือหุ้นของ ที ที เอ็น ที จริง ตัวนี้จะมีผลกระทบโดยตรงกับตัว JAS เลย เพราะปัจจุบันเนี่ยรายได้หลักหรือโครงสร้างรายได้แล้วก็กำไรของ JAS เนี่ยมาจาก Triple T Broadband โดยโดย <coughs> ถือตรงและถืออ้อมเนี่ยอยู่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดเขาขายหุ้นคืน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำไรหรือส่วน ที่เขาจะรับรู้ในอนาคตก็คือจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามองในแง่ worst case เลยเนี่ยกำไรอย่างเช่นในปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยกำไรที่ประมาณการเดิมอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท ก็จะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะคะกับ อี พี เอส จากเคยที่อยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยก็จะเหลือ สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ดังนั้นเราก็มองว่าในระยะสั้นตัวนี้ยังเป็น overhang แต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยถ้าศาลไม่มีคำรับฟ้องธุรกิจเขายังมีการเติบโตได้อย่างค่อนข้างดีอย่างที่เราทราบกันก็คือธุรกิจบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์หรือการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือการใช้ตัว Data usage เนี่ยมีเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก ราคาพื้นฐานเดิมเราอยู่ที่ เก้า บาทนะคะ แต่ถ้าเป็น worst case ที่ต้องมีการขายหุ้นคืนก็จะเหลืออยู่ที่ สามบาทแปด สตางค์นะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ
อืมเขาบอกว่าหกหกจุดสี่ไม่รู้อะ ไม่รู้ valuation เท่าไหร่ เพราะ ถ้ารายได้พันสองมันไม่โต โอ้ก็ ผมก็ยอมแพ้ พัน quarter นี้กำไรห้าล้าน ปีที่แล้วกำไร สองร้อยล้าน แล้วรายได้ปีนี้สองปีแล้วพันสาม เพิ่มคูณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคย ทำให้สายเนี่ยผมว่าอย่างมากก็สองบาทกลางๆก็ แต่คนหลายคนเขาพูดว่าตัวนี้เขาจะทำ ไม่ทำ จองจองถูกรวย
จอง
เจ็ดร้อยสิบสี่ล้านหุ้น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบสี่ล้าน หุ้นจดทะเบียนนะ แต่เดิมเนี่ยมีห้าร้อย พูดเจ็ดร้อยล้าน
เพชรเพชรไม่ได้ชมเพชรนะแต่หมายถึงว่าเพชรไปรับปริญญาแล้วเพชรเพชรเพชรดูดีขึ้นเพชรมีออร่า คือ คือถ้าสมมุติว่าการรับปริญญาแล้วทำให้คนมันดูดีขึ้นก็ควรจะรับดีกว่าหรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพชรล้างเครื่องสำอางออกไม่หมด ทำให้หน้าเพชรมันดู ดูแบบ ดูดีอ่ะ
วนกันไปวนกันมา
ไม่เมื่อเช้าเดินมามันดูผอมลงแล้วมันดูหน้ามันไบรท์แบบหน้ามันสว่างอะไรอย่างเงี้ย
ปริญญาโทมหาลัย
ไปไหนนะ ไปแล้ว หนูไปเดินครึ่งชั่วโมงหนูไปวิ่งครึ่งชั่วโมงหนูไปจับจักรยานครึ่งชั่วโมง
วิ่งด้วยเหรอ
แล้วก็
วิ่ง
แล้วก็
รถก่อน
แล้วก็ซาวน่าอีกครึ่งชั่วโมง ก็ ฟิตเนสปิดอ่ะ
โอ้
โอ้
วิ่งครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแต่มัน มันเปิดลู่วิ่งที่มันหมุนๆอ่ะแล้วมันตรงทำตัวกลมๆเปิดเข้าไปแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไปถามพี่ป๋องดูได้ ใช่
เขาเล่นทีมเดียวกัน
ไปคนเดียว เอาแล้วฝรั่ง ตลอดออกคนก่อนตลอดจะมีเจโรก็ไม่มีทางถูก เจโรอยู่
เริ่มสาม
เข้าไป
จะไปไปเช้า
ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาเดี๋ยวชุดว่ายน้ำมาถึงจะไป
ไม่ได้ออก
นะ
นิดเดียวนะมะนาว
กิน ใส่น้ำร้อนใช่ไหมคะ
ไม่แต่เขา ตัวเล็กอะ ตัว ก็เขาไม่ไม่ให้ข้อมูลผมโทรไปถาม ไม่ผมอธิบายมันมีแบงค์หลอกพันล้าน แต่มันเข้าที่ แบงค์หลอกพัน คือผมไม่รู้ว่า
มาเล่นกับหนูสิ
ว่าเขา
โมโน แข่งนะ
แต่
เข้าจอ
ต้องขาย
ไอ้
เออ
ทุ่มเดิม แดดพอแรง สิบสี่ทุ่มเดิมได้สิบห้า
เจโรเอารูปมาไหม
ขอบคุณครับ
เจโรจะไปสมัครยัง
ก็ ก็แค่บอกเขาเฉยๆว่าอาจจะเชียงใหม่แต่เพราะว่าเขาไม่เคยเปิดโอกาสให้มี
อย่าเพิ่งกอดกันมันร้อนเพราะมันร้อนค่ะ
ก็ก็นั่นแหละสาเหตุที่ เพชรมันต่อสู้ป้องกันไม่ได้ไง
เจโรเอสเคยถามหนูว่าถ้าผมไปเล่นฟิตเนสพร้อมเจโรเจโรไม่จะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม
ไม่ทำอะไรผมใช่ไหม เสร็จตั้งแต่เก้าเข้าสู่เจ็ดเก้าแรก
ไม่
เขาคุณเตรียม
คนอื่นไม่เลย ตอนอาบน้ำตอนอาบน้ำ โอ้โหจะอ้วก กอดกันอยู่นะ รุ่นพี่รั้วข้างๆกัน ไม่ใช่รั้วติดรั้วกัน
กลับไปดูใช่ไหม ศิลปากร
รั้วข้างๆกัน
ยายคณะ
ทำเหมือนทวดเลยเหรอ
ยายทวดรหัส ตกลงไปซื้ออะไรมาได้ปะ